ช่วงนี้คุณทักษิณเดินออกงานทีนะคะเดินสายแล้วก็
เออ
<laughs> เดินสายออกงานทีเลยก็เข้าใจแหละเป็นเรื่องของมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจอะไรต่างๆบ้านเราก็กำลังเผชิญปัญหาเรื่องนี้เยอะพอสมควรแต่ทีนี้พอขึ้นเวทีเอ้าคำถามดันเป็นเรื่องคลิปหลุด
อืม
ฮุนเซนกับลูกสาวข้างหลัง
คือชื่อวันนี้ชื่องานคือปลดล็อกประเทศไทย
อ่าสู้วิกฤตโลกพลิกเกมเศรษฐกิจไทย
เออเศรษฐกิจนะแต่สุดท้ายแล้วการปาฐกถาคุณผู้ชมปรากฏว่าคุณทักษิณดันพูดเรื่องฮุนเซนแล้วบอกว่าทำไมอ่ะคนไทยถึงไปไว้ใจและไปเชื่อในคำพูดของผู้นำเขมร
เออ พอพอฮุนเซนปล่อยคลิปมาโอ้โหเต้นกันทั้งประเทศเลยทีนี้
ไม่เรียกว่าฮุนเซนไม่เรียกกัมพูชาด้วยนะเรียกผู้นำเขมรไม่สนิทกัน
ไม่สนิทกันเหรอ เพราะ สัมพันธ์สามสิบปีได้สะบั้นลงแล้ว
เออขาดไปแล้วเชื่อแล้วก็ผมเนี่ยคุณทักษิณบอกผมนี่ยังงงอยู่เลย ทั้งหมดทั้งมวลลีลาวาทะจะเป็นยังไงเอาไปดู
ค่ะ
เราต้องการความเชื่อมั่นในหมู่คนไทยด้วยด้วยกันก่อน วันนี้คนไทยด้วยกัน บางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ผมก็แปลกใจ ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าเอ๊ะวันนี้คนไทยเราทำไมไม่รักกัน ทั้งที่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่ไม่น่าเกิดไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเขาทำกัน แต่ว่าเรากลับ อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพิ่งหลุดออกไปจากจากรัฐบาลเนี่ย ก็กลับมามองว่า เป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลง เขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย ไม่แน่ใจ